สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี ลาวอิง วันนี้ก็มามาคุยกันแบบสบายๆเนาะครับพี่น้องเนาะระหว่างที่อีหล่าก็ เล่นอยู่ภาคอีสานเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นจังไดแน่ครับพี่น้องก็จบไปแล้วเนาะ สิบห้ามื้อสิบหกกลับก็ออกไปแล้วหกหนึ่งแล้วก็มาก็รอบต่อมาก็ เมื่อไปวัดท่าเสาอ่ะพี่น้องเอ้ยผมไปสี่บอกคนอื่นบอกนี่ซื้อเอาเด้อหวยหกสามซั่นอ่ะคือมันตรงกับเลขทะเบียนรถผมคันเก่าเนี่ยแหละแต่เปลี่ยนใหม่ครับเป็น ห้าสอง สามหกนะครับพี่น้อง ก็ได้มาน้อยนึงแล้วมาพ่อแต่เงินก็ดีครับเพราะว่าอย่างครับพี่น้องช่วงนี้รถผมแบบมีปัญหาครับพี่น้องบ่ได้แลนเลยเรื่องแก๊สนะครับหลายมือแล้วมันก็บ่ได้ เฮ็ดหยังเฮ็ดสร้างหลายสามสี่สร้างแล้วก็ บ่มีสร้างอันใดที่เฮ็ดแต่เข้าถึงมันได้ครับพี่น้องก็รอโดนวันนี้อีกมือนึงครับพี่น้องที่ต้องไป ให้สร้างเบิ่งอีก แล้วก็ เมื่อวานน่ะนะก็เว้าเลยหลาต่อนะครับพี่น้องเมื่อวานนี่หลาก็โอ้ยเป็นข่าวดังครับพี่น้องข่าวดังหลายครับพี่น้องเกี่ยวกับอีหลาที่ ไปหาหอยแถวตรง บ่อที่สูบเอาปลาไปแล้วครับพี่น้องที่สิเฮ็ดเออรั่วหัวตรงนั้นนะครับพี่น้องเนาะก็เป็นจังไดครับพี่น้องออกข่าวดังโอ้ข่าวช่องใหญ่เลยครับพี่น้องว่า บ่น่าเชื่อว่าเรื่องแค่นี้เนาะอีเรื่องแบบธรรมดาธรรมชาติของอีหล่าที่ว่าอยู่บ้านเนี่ยก็อีหล่าก็เป็นคนบ้านๆอยู่แล้วบ่ได้คิดหยังมากมายเนาะก็เฮ็ดไปแบบบ้านๆแบบคนเฮาน่ะคือคนเฮามันเคยอยู่บ้านนอกเนาะอยู่บ้านภาคอีสานเฮาเป็นแบบนี้หากินแบบนี้แล้ว แต่ข่าวก็เลยออกไปแบบออกดังโอ้ยเป็นคัก ภูมิใจกับอีหล่าหลายครับพี่น้องช่วงนี้อีหล่าเฮ็ดหยังก็ตามพี่น้องสิมีข่าวหมด เพราะว่าอย่างคนดังแล้วครับพี่น้องคนดังคนดังแล้วมันดังดังเกินดังแล้วครับพี่น้องตอนเนี้ยดังสุดๆแล้ว แม้แต่ว่าคนใน อำเภอกระทุ่มแบนนี่สิยังคนยังฮักยังหูจักหลายสิเนาะที่ว่าผมเคยบอกไปว่ามีไอ้ ไอ้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งอ่ะผู้หญิงหน้าตาคล้ายๆฝรั่งแน่ละครับพี่น้องลูกครึ่งหรือยังไงบ่ฮู้แต่เขาบอกว่าบ่แม่นเขาเป็นแบบลูกคน แบบเว้าไทยเลยจังซี่เนาะครับพี่น้องอยู่ในกรุงเทพเนี่ยโอ้ยน่าฮักครับพี่น้องมีแต่คนฮักคนแบบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะช่วงไอ้สิย่างไป ทอดผ้าป่าทอดกฐินในอย่างตรงนั้นน่ะนะครับพี่น้องทอดผ้าป่านั่นแหละ ไปถวายต้นผ้าป่าตรงนั้นน่ะโอ้ยคนคักแท้พี่น้องเอ้ยย่างนำอีหล่าตามอีหล่าก็เว้าง่ายๆคันบ่มีกันไว้ก็ อีหล่าก็คงย่างยากนะครับนั่นมันก็เรื่องปกติครับพี่น้องคนดังต้องเอาพอเอ่อการ์ดรปภหรือหยังมาคอย ผลักดันบ่ให้คนเข้าไปช่วงที่เร่งด่วนเนี่ยนะครับพี่น้องเนาะ คันบ่แม่นช่วงเร่งด่วนนี่อีหล่าก็ให้ถ่ายรูปปกติครับพี่น้องช่วงที่อีหล่าให้ถ่ายช่วงที่ไอ้ช่วงขายเสื้อช่วงนั้นนะครับพี่น้อง ถ่ายปกติบ่มีหยังครับพี่น้องน่าฮักครับพี่น้องให้ให้ถ่ายจนหมด นี่แหละความน่าฮักของอีหลาอยู่ตรงนี้แหละครับพี่น้องให้ เอฟ ซี อ่ะถ่ายรูปจนเมิดจนแบบว่าพอใจจนแบบว่าบ่มีคนแล้วถึงอีหลาถึงสิไปจังซี่นี่ล่ะอีหลาเป็นคนแบบนี้แหละครับพี่น้องเป็นคนบ้านๆคนนึงที่บ่ซื้อถือโตหยังเป็นคนแบบบ้านๆธรรมชาติ แบบไอ้ บ้านนอกเฮาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ ก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยฮักอีหลา คนที่ใดบ่เคยเห็นเนี่ยพอมาเห็นอีหลาแล้วตกใจเออบอกว่าเส้นเช่นตัวน้อยๆน่าฮักจังซี่ เราเวลาขึ้นเวทีจังซี่ครับพี่น้องคนละคนเนี่ย เวลาอยู่ข้างล่างเนี่ยมันขึ้นต้นน้อยๆแท้เวลาขึ้นเวทีเนี่ยมันคนละคนเสียงเสียงอีหลาเนี่ยโอ้สู้มือเนี่ยสุดยอดแล้วครับพี่น้องเสียงแน่นเสียงดีแล้ว เพราะว่าว่าอีหลาเนี่ยก็คงคงสิคล่องแล้วครับเพราะว่ามาดังมาดนแล้วก็ห้องสู้มือสู้มือเนาะผมมีเว้นเลยจังซี่เว้นแต่ว่าถ้าเวลาเดินทางแค่นั้นมือนึงแค่นั้น นอกนั้นก็มีงานตลอดนี่แหละครับพี่น้องคนดังอีดีเป็นจังซี่แหละครับพี่น้องบ่ต้องเอามือละสองงานสามงานละเอาสู้มือนี่มีงานสู้มือเนี่ยพอแล้วครับพี่น้อง มันก็พักผ่อนนำเอ่อ เฮ็ดงานไปนำจังซี่มันก็บ่ได้ แบบ สบายๆครับพี่น้องคันว่ามือหนึ่งสองงานสามงานสี่อาจจะอีหล่าอาจสิบ่ไหวเพราะว่าอีหล่าบ่แม่นบ่คือคนอื่นคนอื่นนี่มื้อนี้สองสามงานแต่มื้ออื่นมื้อฮื้ออีกบ่มีจังซี่แต่อีหล่านี่มีซุมื้อซุมื้อเนี่ยแบบนี้โอเคเลยครับพี่น้อง นี่ล่ะให้อีหล่าอีหล่าก็สิได้พักผ่อนยังๆแบบเอ่อไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกับเมื่อวานกับอีหล่าก็ไปหา เลือกศาลที่มันจะตั้งเนาะศาลตายายแล้วก็ศาลไอ้ ไอ้พระภูมินำนะครับพี่น้องเบิ่งไปเลือกแล้วก็โอ้ย น่าฮักหลาย เห็นแล้วภูมิใจครับพี่น้องไปไสก็เข้าตลาดก็ตามไปไสก็ตามเนี่ยคนเห็นเนี่ยหูจักหมดเดี๋ยวนี้หูหมดพี่น้องเพราะว่ามันดังเกินขีดจำกัดแล้ว นี่แหละก็คือคนดังเต็มโตแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้องแต่อีหลาคือสิยังบ่ทันหูนะครับพี่น้อง <coughs> อีหลาคือสิบ่ทันหูว่าตัวของดังอยู่นะอีหลายังเป็นแบบธรรมดาธรรมดาบ้านๆคนหนึ่งอยู่บ่ได้คิดอีหยังมากมายครับพี่น้อง นี่ล่ะ แฮ่งเฮ็ดโตแบบนี้แฮ่งเฮ็ดให้คนน่ะฮักขึ้นเรื่อยๆฮักขึ้นเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะนี่แหละก็ความน่าฮักอีหลาเนี่ยแหละมันเป็นแบบนี้ละที่เฮาฮักซุมื้อเนี่ยคือผมนี่คือกันฮักอีหลาเพราะหยังเพราะเนี่ยอีหลาเป็นแบบนี้บ้านๆคนนึงที่บ่ได้ถือโตบ่ได้หยังไปไปหาก็แบบว่าเป็น เอฟ ซี ตัวยงตัวหยังก็ เขาไอ้นั่นเมิดให้ทายเมิดไปสิทายจังซี่ ก็จะมีเด่นๆแน่ก็ก็กลุ่มที่ว่ากลุ่มกลุ่มพอฮักนะครับพี่น้องแม่นก็อีหลาก็ ให้อยากให้ไปเรื่อยๆนะครับแต่แต่บางเทื่อมันก็ไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันก็ <coughs> ขอโทษเด้อครับพี่น้องเจ็บคอบ่หายแล้วเนี่ยพี่น้องกินยายังก็บ่หายหลายมื้อแล้วเนี่ย ลองสามมื้อแล้ว อย่างใดก็คอยให้กำลังใจคอยเป็นกำลังใจให้อีหลาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะคอยเชียร์คอย เอ่อสนับสนุนคอยเบิ่งคอยแย่งละ เพราะว่าหยังอ่ะ มันก็ น่าฮักเกิน ความน่าฮักนี่แหละที่เฮ็ดให้เฮาแบบสนใจคนติดตามเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละ จึงได้ก็อย่าลืมครับพี่น้องมาติดตามช่องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล หรือช่องแท็กซี่หลงทางแอนสัปเหร่อ ป๋องๆนี่แหละครับพี่น้อง สัปเหร่อ ป๋องๆขอบคุณหลายๆครับพี่น้องตอนนี้ผมได้มามีคนติดตามมาพันพันสองแล้วโอ้ดีใจหลายครับพี่น้องตั้งแต่ไปวัดท่าเสามาเนี่ยได้คนติดตามมาหลายเติบครับพี่น้องได้มาคนมาติดตามมาโอ้ห้าร้อยพุ่นนะตั้งแต่มือวัดท่าเสาจนถึงมือนี้ติดตามห้าร้อยโอ้ดีใจหลายครับพี่น้องจังใดก็มาติดตามเรื่อยๆเด้อพี่ครับพี่น้องเด้อมาติดตามเรื่อยๆมาติดตามให้สนับสนุนให้ แนะนำพอหักคนหนึ่งที่เขาให้ติดตามนี่ล่ะ ก็ ส่วนหนึ่งก็อยากมีถ้ามีรายได้คือว่าล่ะก็สิติดตามอีหลาอยู่เรื่อยแหละครับพี่น้องอีหลาเข้ากรุงเทพหรือว่าบางเทื่อที่กลับบ้านสิอาจจะขับไปตามแน่นั่นสิเนาะนะจังใดก็คอยมาสนับสนุนแน่ ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องก็คอยติดตามเบิ่งเนาะมื้อนี้ไปเล่นอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะผมก็ลืมเบิ่งนะพี่น้องเนาะเพราะว่าพอช่วงเนี้ยผม มีปัญหาเรื่องรถผมหลายผมก็เลยบ่ค่อยได้เบิ่งครับพี่น้องเพราะบ่ค่อยได้เบิ่งไอ้โปรแกรมอีหล่าเพราะว่าปัญหารถเครียดสิแล่นรถหาเงินกลับบ้านไปหาอีหล่าเนี่ยแหละครับพี่น้องก็เลยก็เลยกลายเป็นว่า บ่ได้ รถบ่ได้บ่แล้วพอเทื่อเนี่ย ก็เลยบ่ได้เบิ่งโปรแกรมไผเบิ่งไผฮู้ก็ เม่นมาแน่ครับพี่น้องว่ามื้อมื้อมื้อนี้เล่นอยู่ไสมื้ออื่นอยู่เล่นอยู่ไสแต่ส่วนอีหล่าก็คือคือคงมื้อนี้คือสิกลับบ้านคือเก่าครับพี่น้องกลับบ้านไปอยู่บ้านพักผ่อนอยู่บ้านแล้วก็คงตอนเย็นๆของสิออกเพราะว่า หายจากบ้านไปสิบห้ามื้อเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ก็เพิ่งได้มาเมื่อวานเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี หลายองค์อิงที่มาติดตามที่คอยมาเบิ่งมาแย่งที่คอยสนับสนุนไผว่าไผหยังก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องผมบ่ซีเรียสครับพี่น้องว่าไปโลดอ่าแม่นอีหลีครับเรื่องผมทักทาย พอบ่ชัดเจนเพราะว่าหยังครับพี่น้องโทรศัพท์ผมมันน่ะราคามันถือแข้งครับมันก็เลยถ่ายบ่ชัดพอยังเท่าใดก็ขอโทษหลายๆเด้อครับพี่น้องเพราะว่าสิพยายามมื้อใดมีเงินเดี๋ยวผมจะซื้อเครื่องใหม่เอามาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขออนุญาตขอติดตามไปแน่ๆเด้อขอเบิ่งตอนนี้ทนไปก่อนครับพี่น้องสักมื้อนึงอาจสิเป็นวันของเฮาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาวอิงสวัสดีครับ